เอาครับ สวัสดีกันเป็นทางการก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้น่ารักสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาทักทายกันยามมื้อเช้าๆ ครับพี่น้อง ก็ 8 โมงกว่าครับ มื้อนี้ 8 โมงประมาณ 20 นาทีครับ ตอนนี้ผมได้ลงมาสวนทุเรียนน้อยผม เพราะว่ามื้อเช้านี่ขึ้นน้ำอยู่สวนเทิงครับพี่น้อง ประมาณ 20 ต้นเทิงๆ นะครับ อันเพิ่นใหญ่แล้วต้นนั้นบ่ห่วงนะครับ พวกนั้น เฮาก็พ่นยาตามรอบตามอันนั้นซื่อๆ ก็จบครับเทิงๆ นะ แต่ทางน้อยยังมีปัญหาอยู่จักหน่อย มื้อก่อนย่างมาเลาะก็เห็นแต่หนอน โอ้ ว่าพี่น้อง หนอนเริ่มมาแล้ว น่าจะเป็นหนอนผีเสื้อครับ เพราะว่ามันเป็นตัวขนๆ ลายๆ นะครับพี่น้อง เพิ่นนี่ โอ้ นักทำไร่อันดับหนึ่งเลยครับ รถแทรกเตอร์ครับพี่น้อง รถแทรกเตอร์ รถแทรกเตอร์ เพิ่นสิมักกันกัดยอดทุเรียนเฮานะ กัดใบบ่แม่นกัดยอดพี่น้อง กัดทีละข้าง ทีละข้างออกแอดไปรถ เบิดซื่อๆ แล้วก็สุดท้ายใบนั่นก็เหี่ยวหล่นถิ่ม เพราะว่าเพิ่นมันกินไปเกิน 90% แล้วครับพี่น้อง อ่ะ บัดนี้มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องการเตรียมดินก่อนปลูกทุเรียนครับพี่น้อง เพราะว่าบางทีพี่น้องเฮาผู้เข้ามาทีหลังอะนะครับ บ่ได้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ที่ผมเคยเฮ็ดไว้นะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิเว้ารายละเอียดให้ฟังว่า การเตรียมดินและก็การอันเลือกต้นกล้าพันธุ์มาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ สิเว้าปันพี่น้องมือใหม่ฟังที่เข้ามาใหม่นะครับพี่น้อง การเตรียมดิน บางคนอาจจะยกโคก บางคนอาจจะบ่ยกโคก เพราะว่าแล้วตามแต่สถานที่นะครับพี่น้อง บางคนเกิดอายุบนเขาบนดอยบนหยังเพิ่นก็บ่ยกโคก หรือเป็นพื้นที่สูงพื้นที่ลาดชันจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้ยกโคก แต่ว่าสำหรับในเฮาพื้นที่ค่อนข้างต่ำนี่ก็สมควรจะยกโคกเพื่อป้องกันน้ำท่วมและการดูแลรักษาข้างๆ เงาทุเรียนมันจะง่ายขึ้นครับพี่น้อง การเตรียมดินในการปลูกทุเรียน อันนี้ผมสิข้ามไปเรื่องการยกโคกบ่ยกโคกนะครับพี่น้องเนาะ การเตรียมดินในการปลูกทุเรียนนี่ ผมเอาวิธีเฮ็ดในสวนผมนะ มาเว้ามื้อนี้เนาะ คือของผมนี่ผมจะปรุงดินก่อนโดยการขี้วัวหรือขี้ควายนี่ สมมุติว่า 1 ถังสีนี่ ดินต้อง 1 ถังสีพี่น้อง คือทุกอย่างเท่าๆ กันหมด ในหลุมนั้นมันจะมีหนึ่ง ขี้วัวขี้ควาย สอง พวกเศษพืชสดหรือว่าใบไม้แห้งก็ได้เนาะ แล้วก็ดินอย่างละเท่าๆ กันพี่น้อง เอาใส่ในหลุมแล้วทีนี้เฮาก็เอาไตรโคเดอร์มา จะผสมน้ำรดหรือว่าจะโรยเลยก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็กลบไว้ ถ้าคนมีเวลานะ ถ้าคนที่มีเวลา ก็คือกลบไว้ประมาณ 15 มื้อ หรือ 30 วัน แล้วแต่ คนที่มีเวลา เนาะแต่อย่างน้อยๆผมจะให้ประมาณ15มื้อ อย่าต่ำกว่า15วันหากบ่มีอีหลีก็คือเฮาก็ต้อง ไอ้นั่นพี่น้องเฮาต้องปลูกเลยก็ได้ แต่อย่าลืมไตรโคเดอร์มาสักช้อนหนึ่ง หรือจะใส่น้ำ หดก็ได้เนาะครับพี่น้องเราบัดนี้วิธีการเลือกซื้อต้นพันธุ์เนี่ย เลือกซื้อต้นพันธุ์มันจะมีข้อห้ามข้อหนึ่งสำหรับผมเคยมาลองแล้วบ่รอด คือต้นที่แตกยอดอ่อนใหม่ๆนะ ที่เขาจะว่างขายในร้านเขาเจ้าเข้าไปเบิ่งนะครับพี่น้องถ้าต้นไหนที่เป็นยอดอ่อนๆขึ้นมาน่ะ บ่ต้องเอามาปลูกหรอกครับ 90% สิบ่รอด เราต้องเลือกต้นที่ยังไม่แทงยอดอ่อน ยังไม่แทงยอดอ่อนนะแต่ว่าใบจะ ใบให้ใบแก่ แล้วเขาจึงมาปลูกเอาครับพี่น้อง บาดนี้วิธีการปลูกบาดนี้ วิธีการปลูกอันนี้ผู้ขาเฮ็ดรอดเกือบ 90% นี่ก็คือ หลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วเราขุดหลุมลงไปนี่ ถุงเพาะชำที่เราซื้อมาน่ะอย่าถมให้มิดโคลน เฮามาตัด รากแก้วหรือว่ารากโคดออกแล้วเขาก็ปาดถุง แล้วเราก็เอาดินเอาถุงนี้มาตั้ง แล้วกบด้วยดิน กบด้วยดินที่เรามักเขายังไว้เนี่ยนะครับ ให้ถุงเนี่ยพ้นพื้นขึ้นมา เอานิ้วมือเฮานี่ครับพี่น้อง3 นิ้ววัดไว้นั่นแหละ แล้วก็กบลงให้ซ้ำนั่น แล้วเราก็เอาเศษผักเศษหญ้านี่เศษหญ้าพวกมันนี่หรือเฮาตัดนี่กบไว้ก่อนครับพี่น้องหรือเอาใบไม้แห้งนี่กบไว้ แล้วค่อยๆ เวลาเพิ่นติดแล้วเฮาค่อยๆเอาดินกบขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้องอย่าลืมว่าทุเรียนนี่ เพิ่นจะหากินทั้งบนดินเด้ครับพี่น้อง หากินบนดินหมายความว่ารากฝอยขยายไปในดินครับพี่น้อง นั่นละ บัดนี้มีคนก็สิถามต่ออีกว่าแล้วเฮาสิใส่ปุ๋ยเริ่มใส่ปุ๋ยตอนใด คำว่าใส่ปุ๋ยนี่เริ่มใส่ปุ๋ยตอนเริ่มแตกยอดเริ่มจียอดนี่ครับพอมันเริ่มจียอดมาปุ๊บแม่นบ่ครับ เฮาก็เริ่มให้ปุ๋ยแล้วจะให้ทางใบก่อน หรือจะให้ทางดินก่อนก็ได้สูตรเสมอครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องสิใส่ปุ๋ยพวกไอ อินทรีย์เคมีก็ได้ แล้วแต่เฮาถนัดแต่ว่าอยู่สวนผมนี่ ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเด้แรกๆถ้ามันแตกยอดตอนแรกปุ๊บนี่ผมจะพ่นด้วย ทางใบ ให้ปุ๋ยทางใบ อาจจะเป็นพวก นี่แหละสูตร นาได้หลาย นั่นแหละผสมน้ำแล้วก็พ่นครับพี่น้องเพื่อดึงยอดก่อนนะครับที่แรกพวกพ่นสังกะสีพวก นี่แหละพ่นสังกะสีพวกโบรอนพวกหยังนี่แหละครับแมกนีเซียมมันยังนี่พ่นไปก่อน แล้วเพิ่นแตกยอดเพิ่นแข็งแรงอีหลีแล้วผมค่อยใส่ ปุ๋ยสูตรเสมอทางดิน อันนี้คือสูตรผมอยู่สวนผม ใครจะนำไปใช้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แค่นี้แหละวิธีปลูกทุเรียนนะครับ ถ้าบ่เข้าใจก็ถามใต้คอมเมนต์ใต้คลิปผมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถามคอมเมนต์ใต้คลิปนั่นล่ะ ผมก็เว้าเรื่องเก่า หนังเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่เนาะ หรือว่าหนังเรื่องเก่าเอามาฉายใหม่ เพื่อพี่น้องคนที่ยังบ่เคยเห็นคลิปแล้วอยากปลูก และก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ การทำสวนทุเรียนนี่พี่น้องครับ เราต้องไปเช็คน้ำมาก่อนครับว่าน้ำเค็มไหม กร่อยไหม น้ำจะพอไหมในการทำสวนทุเรียน ปัจจัยสำคัญที่สุดคือน้ำครับ ดินแก้ไขได้แต่น้ำแก้ไขบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สั้นๆ สำหรับผู้ขาลูกสาวหล่า มีแต่คำว่าฮักแพงแบ่งปัน สำบายดีสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ